นั่นไงคู่คลั่งรักโชว์สวีทตรงจากเกาหลีไหนว่าเขาเลิกกันแล้ว ตกเป็นกระแสถูกโยกใส่ข่าวอักษรย่อคู่รักดารา ฝ่ายชายเอื้อมฝ่ายหญิงจนอยากเลิกเต็มทีแต่ล่าสุดคู่รักคลั่งรักเบอร์หนึ่งของวงการ อย่างตงตง กฤษกร กนกธรหรือตงตงเดอะสตาร์กับเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์แต่ล่าสุดเหมือนประเด็นนี้จะถูกสยบลงไปอย่างสิ้นเชิง หลังเขาแท็กทีมกันไปเที่ยวแบบสุดสวีทที่เกาหลี แต่แน่นอนไม่พลาดลงภาพสุดฟินให้ดูกันชัดๆกับโมเมนต์ไปคล้องกุญแจคู่รักที่หอคอยนัมซานโดยหนุ่มตงตงแคปชั่นบอกรักเป็นภาษาเกาหลีเล่นเอาแฟนๆร้องหิ้วกันดังลั่นสวีทหวานฉ่ำเบอร์นี้ใครว่าเมาท์มอยว่าเขาเลิกกันหรือเบื่อกันแทบอ้วกก็หน้าม้านไปสิจ๊ะ